สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก D-Luck Property นะครับ
สวัสดีค่ะ เอ็มจาก D-LUCK Property ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เอ็มจะพาทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมนะคะ พามาที่โครงการ a r a s Condo Beachfront ที่จอมเทียนค่ะพี่โอ๊ตค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆท่านโชว์ห้องเพนท์เฮาส์แบบ
ครับ
duplex เลยใช่ไหมคะ
ครับผมห้องก็เห็นวิวทะเลหน้าตรง แล้วก็ประมาณวิว 270 องศาเลย ผมกับน้องเอ็มจะพาขึ้นไปดูนะครับ
ค่ะ ซึ่งสำหรับห้องของโครงการนะคะ ห้องนี้นะคะบอกเลยนะคะว่า
ครับ
อยู่ถึงชั้น 35 ซึ่งโครงการมีเพียงแค่ 38 ชั้นเท่านั้นเองค่ะจะสวยแล้วก็วิวดีขนาดไหน
ถือว่า สูงมากจริงๆนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพากันไปดูเลยนะคะ
ครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง Duplex penthouse ของโครงการ Aras นะครับ ซึ่งอยู่ที่ชั้น 35 นะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่ง area ของห้อง Penthouse Duplex นะคะ
ครับ
ห้องนี้นะคะทั้งหมด 229 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 4 ห้องน้ำใช่ไหมคะพี่โอ๊ต
ใช่ครับ เป็นห้องที่ใหญ่แล้วก็สวยมากจริงๆนะครับ ที่เห็นด้านหลังของผมทั้งหมดนะครับลูกค้าเห็นยังไงได้อย่างนั้นเลยนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็อยู่ที่ห้อง Living Room ค่ะ ของห้องของ Duplex Penthouse นะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะที่เอ็มอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ เป็นมี area ค่อนข้างใหญ่นะคะ ห้องนี้ขนาด 229 ตารางเมตรเลยค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 4 ห้องน้ำค่ะ ซึ่ง Living Room นี่ค่ะบอกเลยนะคะว่ากว้างมากแล้วก็เห็นวิวทะเลค่ะ ทุกห้องนะคะของห้องนี้นะคะ เห็นวิวทะเลทุกห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวนะคะ แล้วที่สำคัญระเบียงใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปที่ห้องครัวนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ็มก็ยืนอยู่ที่ห้องครัวของ Penthouse Duplex ห้องนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่ area ใหญ่มากนะคะ แค่ห้องครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องทานข้าวค่ะ ก็สามารถวางโต๊ะค่อนข้างใหญ่เลยนะคะแล้วก็นั่งได้ถึง
ครับผม
8 ที่นั่งค่ะพี่โอ๊ต
ครับ ก็สังเกตจากห้องครัวนะครับ ก็จะมี island นะครับ ก็เราก็ไว้เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟ drink เสิร์ฟอะไรกันได้นะครับ ส่วน
ค่ะ
ในห้องครัวของเรานะครับ ก็จะมี sink นะครับ ก็เป็น ทำจากวัสดุที่ดีมากๆเลยครับ ส่วนทีนี้ตู้เย็นนะครับ ก็เราก็แถมให้เลยนะครับ ตู้เย็นของซัมซุงนะครับ เป็นอย่างดีนะครับสองฝั่งอย่างนี้นะครับ เปิด 2 ด้าน
ค่ะ
ฮะ สิ่งที่เห็นในห้องครัวทั้งหมดนะครับ ทางโครงการให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่ง ส่วนในห้องครัวเราก็จะมีฮูดนะครับ มีเตาไฟฟ้าสำหรับ 4 เตานะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเตาอบด้านล่างนะฮะ
แล้วก็
แล้วก็มีไมโครเวฟ
ไมโครเวฟเนาะอือฮึ
ที่สำคัญนะครับ ที่นี่มีเครื่องล้างจานให้ด้วยนะครับ แถมมาให้ด้วยครับ บิวอยู่ที่ island ของครัวนะครับ เป็นยังไงครับเนี่ยครับพร้อมมากเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่าง
ก็มีตรงที่วางของใช่
ลิ้นชักนะฮะมีที่เก็บของนะครับ มีที่เก็บจานอะไร ดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะซึ่งฟังก์ชันของห้องนี้นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมนะครับน้องเอมนี่สำหรับผู้ที่ชอบกินไวน์นะครับ
ค่ะ
เราแถมตู้ไวน์ให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถจัดปาร์ตี้ขนาดครอบครัวถึงได้ 8 ท่านพร้อมกันเลยนะครับ ผมกับน้องเอ็มเนี่ยจะพาไปดูจุดที่สวยของห้องนี้ห้องหนึ่งคือระเบียงของห้องเพนท์เฮาส์นะครับ
ใช่ค่ะ
คือ รับรองว่าถ้าผู้ชมได้เห็นแล้วเนี่ยมันใหญ่มาก แล้วก็เห็นวิวทะเลแทบจะ 270 องศาเลยก็ได้นะครับครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ระเบียงกันนะครับน้องเอ็ม
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะถัดมาจากห้องครัวนะคะแล้วก็โต๊ะทานข้าวนะคะก็เข้ามานี่บอกเลยนะคะว่าเรายืนอยู่ตรงจุดของระเบียงของห้อง Duplex penthouse นะคะขนาด 229 ตารางเมตรค่ะบอกเลยนะคะว่ามุมนี้มุมเว้าของห้องนี้เลยนะคะค่อนข้างจะเป็น rare item ของห้องนี้เลยนะคะของโครงการนี้เลยนะคะซึ่งเราจะมองเห็นวิวทะเลนะคะ 270 องศาด้านก็ว่าเลยนะคะเพราะว่าด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นวิวทะเลฝั่งบางสะเลนะคะก็จะเห็นเกาะแสมสารนะคะถัดมานะคะก็จะเห็นตัววิวของเกาะล้านนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะแล้วก็ area ตรงนี้นะคะ ทางโครงการก็ได้วางตรงโต๊ะนั่งเล่นนะคะแล้วก็ตรงจุดโต๊ะทานข้าวนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่เป็นเจ้าของห้องนี้นะคะก็สามารถพาเพื่อนๆนะคะมา hang out ตรงจุดตรงนี้ได้นะคะก็วางเตาบาร์บีคิวตรงนี้นะคะ หายากมากเลยนะคะสำหรับ ห้องที่มีระเบียงกว้างๆแบบนี้นะคะก็อย่าพลาดนะคะสำหรับห้องนี้นะคะใครสนใจเข้ามาเยี่ยมชมห้องนี้ก็สามารถติดต่อกับทาง เราได้นะคะ
เราก็จะพามาดูที่
ค่ะ
ห้องนอนห้องแรกนะครับว่ามีอะไรบ้างตกแต่งยังไงบ้างนะครับ
ค่ะซึ่งโครงการนะคะก็ได้ออกแบบตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ
ครับ
เป็นแบบสไตล์ minimal luxury เลยนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะห้องนอนห้องแรกของชั้น1นะคะของห้อง duplex นะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวไซส์เตียงนะคะไซส์เตียงก็จะเป็น queen size ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะแบ่งตรงนี้นะคะก็เป็น
เหมือนโต๊ะทำงานนะฮะ
โต๊ะทำงานนะคะ
มีสามารถมาตั้งโน้ตบุ๊กนั่งทำงานแล้วก็มองทะเลได้ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะค่อนข้างใหญ่เลยนะคะแล้วก็ห้องน้ำด้านล่างนะคะ
ตัวเสื้อผ้า ครับแล้วก็เดี๋ยวผมกับน้องเอ็มเนี่ยจะพาผู้ชมขึ้นไปชั้นที่2นะครับว่า
ค่ะ
ห้องแต่ละห้องเนี่ยของชั้นที่2ของ Penthouse Duplex เนี่ยจะสวยงามกันขนาดไหนครับเชิญครับ
ค่ะ
ตามมาเลยนะครับลูกค้า ส่วนที่ชั้น2ของ ห้องนอนข้างบนนะครับ เราสามารถมีประตูเข้าจากทางชั้นที่36ได้อีกนะครับ ทางนี้นะครับ เห็นไหมฮะเราก็จะมีประตูทางเข้านะครับ
ค่ะก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะของชั้น duplex ชั้น2ค่ะพี่โอ๊ตซึ่งห้องนี้นะคะค่อนข้างกว้างเลยนะคะในห้องนี้นะคะเราก็แต่งแบบเป็น
ครับผม ใหญ่มากเลย
fully furnished นะคะพร้อมอยู่เลยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะเป็น walk in closet ค่ะแล้วเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำซึ่งห้องน้ำนะคะก็จะมี bathtub อยู่ในตัวของห้องน้ำชั้น2นี้ด้วยนะคะ
ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นนะครับเหมือนเป็น
ค่ะ
day bed นะครับเหมือนเป็นโซฟาซึ่ง built in อยู่นะครับเป็นมุมที่สวยงามมากเลยแล้วก็
ใช่
ลูกค้าก็สามารถนำกาแฟมานั่งดื่มจิบชมวิวอะไรอย่างนี้ไปได้ด้วยใช่ไหมฮะน้องเอ็ม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวผมกับน้องเอ็มเนี่ยจะพาไปชมห้อง Master Bedroom ของ Penthouse นะครับเราจะมาดูกันว่าห้องนี้มีความพิเศษความสวยงามขนาดไหนนะครับเชิญครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่ห้อง Master Bedroom ของห้อง Duplex Penthouse ของโครงการ
ครับ
Aeras นะคะ
สวยมากเลย
ซึ่งตอนเข้ามานะคะเราจะเจอเป็นห้อง ตู้เสื้อผ้านะคะก็เป็นwalk
ครับ มันคล้ายๆ walk in closet นะฮะแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ไว้ก็สวยมากงามมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องนอน
ทางนี้ก็จะเป็น ห้องนอนมีโซฟาทางนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานอีกซึ่งห้อง
ค่ะ
Master Bedroom เนี่ยใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
โซฟาเราก็จะสามารถนั่งชมวิวได้ ส่วนของที่นอนเนี่ยก็จะบิ้วหัวเตียงไว้
ค่ะ
ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับสามารถนอนชมทะเลกันได้ทั้งคืนเลยครับ
ค่ะ
นะฮะก็คือเราจะมองเห็นด้านหน้าของทะเลได้ทั้งคืนเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวเอ็มพาไปดูห้องน้ำนะคะ
แต่ทีนี้ห้องน้ำเนี่ยเป็นยังไงน่าจะสวยมากเลยครับเรา
ใช่ค่ะห้องน้ำห้อง master bedroom นะคะค่อนข้างกว้างและใหญ่มากเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะเอ็มก็พาท่านผู้ชมนะคะเข้ามาดูห้องน้ำในห้อง master bedroom ค่ะบอกเลยนะคะค่อนข้างกว้างและใหญ่เลยทีเดียวเลยค่ะพี่โอ๊ต
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็
โหแถมมีอ่างอาบน้ำ
ใช่ค่ะบอกเลยนะคะอย่างที่เอ็มบอกแรกๆเลย
โอ้โหอ่างอาบน้ำนี่เราสามารถมองเห็นอาบน้ำแช่น้ำแล้วก็มองเห็นวิวทะเลแต่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีคนมามองแน่นอนนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่ชั้นสูงอยู่แล้วนะฮะ
วิวทะเล ใช่ สวยมาก ใช่ชั้นที่35เลยนะคะพี่โอ๊ต
โอ้เป็นแบบว่าจุดที่อาบน้ำแล้วเห็นวิวทะเลขนาดนี้นี่ ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับในคอนโดที่อยู่ในที่หาดจอมเทียนผมว่าเนี่ย เป็นเหมือนกับเป็น ห้องสวยๆแถวคอนโดในหาดจอมเทียนเองตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งค่อนข้างหายากเลยนะคะเป็นห้องแบบ บอกเลยนะคะก็เป็นห้องแบบ rare item ของโครงการเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม จากการที่เราได้ชมห้องเพนท์เฮาส์สุดหรูของโครงการเอลาสตอนนี้นะครับผมกับน้องเอมนะฮะก็ยืนอยู่ที่ หน้าหาดจอมเทียนนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าลูกค้าเห็นนะครับหาดจอมเทียนได้มีการปรับปรุงประมาณ30
ค่ะ
เมตรซึ่งทำให้หาดจอมเทียนตอนนี้สวยมากๆเลยนะครับน้องเอม
ใช่ค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่เป็นเจ้าของของโครงการ Aras นะคะโดยเฉพาะห้องนี้บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าพาครอบครัวนะคะลูกๆนะคะน้องๆมานั่งเล่นนะคะตามชายหาดอย่างที่ด้านหลังนะคะตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เจ้าของห้องแต่ละห้องตรงหาดจอมเทียนนะคะก็เข้ามาเล่นนะคะตรงนี้นะคะจะมีactivity
ครับ
หน้าหาดค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกเจ็ตสกีด้วยนะคะก็จะมีด้วยเนาะค่ะ
ครับ ครับ
อย่างที่เห็นเนาะถ้าหากว่าใครที่นะคะที่สนใจ โครงการ Aras ห้องนี้นะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะคะแล้วก็เข้ามาติดต่อบริษัท D-Luck Property ของเราได้นะคะ
ครับผม
ซึ่งบริษัทของเรานะคะจะพาทัวร์แล้วก็พาแนะนำคอนโดต่างๆนะคะบอกแค่ว่าอยากได้คอนโดแนวไหนซื้อเพื่ออะไรเอาไว้ลงทุนหรือเอาไว้อยู่อะคะเอมนะคะแล้วก็น้องๆจะพา ลูกค้านะคะเข้าไปเยี่ยมชมทุกที่เลยนะคะของเมืองพัทยาแล้วก็มี
ครับผม
service หลังบ้านด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องเอ็มก็ต้องขอตัวไปชมวิวและเดินเล่นหาดจอมเทียนก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ แค่นี้เนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันEP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี ครับบ๊ายบาย